สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวปิดเสียงกัน ก็วันนี้มาพูดถึงสิ่งที่หลายๆคนก็อาจจะเคยประสบและเจอปัญหามานะครับ เช่น ไม่เช่น ไม่ใช่เช่นนะครับ เป็นเรื่องของการเล่นอย่างไรให้เป็นวง แล้วเล่นเป็นวง แล้วมันก็ต้องอ่ะฟังดูเป็นวงด้วย แล้วฟังดูดีนะครับ เราจะสังเกตง่ายๆนะจากน้องๆคนที่อ่าเคยไปนัดเพื่อนๆนะมือใหม่ๆนะแม้กระทั่งมือที่เป็นมืออาชีพแล้วนะบางทีเล่นอาชีพมาระดับหนึ่งก็คิดว่าเอ้ยตัวเองเล่นอาชีพแล้วนะครับแต่ความเป็นวงมันยังมีระดับที่ professional หรือมืออาชีพขึ้นไปกว่านั้นอีกเราจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยเขาเล่นกันไปได้ยังไงสามชิ้นแล้วแน่นเนียนกริบเลยนะอย่างวงฝรั่งหลายๆเพลงหลายๆวงนะครับเล่นดนตรีกันแค่สามชิ้นเราไม่นับไอ้พวกกีตาร์อะคูสติกที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องการเล่น grooving ส่วนตัวตีคอร์ด strumming อะไรต่างๆได้เก่งแล้วกับคาฮองหนึ่งตัวหรือกลองไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับนั่นแหละนั่นคือความหมายของ musical ที่มีการเล่นเป็นวงวงนี้ก็อาจจะแค่สองชิ้นขึ้นไปจริงๆกีตาร์ตัวเดียวก็สามารถเล่นคนเดียวแล้วเป็นวงได้นะอย่างอะไรนะมือกีตาร์อะคูสติกเก่งๆของทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยก็สามารถฟังดูอย่างเช่นมือกีตาร์คลาสสิกเนี่ยเล่นหนึ่งตัวนะฟังเหมือนมีกีตาร์สามตัวเล่นพร้อมกันเลยนะซึ่งผมคำนี้ผมได้ยินตอนผมเริ่มเล่นฝึกกีตาร์คลาสสิกว่าเอ้ยความเป็นวงเนี่ยมันไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของดนตรีเยอะแยะเสมอไปนะครับแต่มันเป็นเรื่องของความเข้าใจว่าดนตรีมันคือหนึ่งจังหวะทำนองแล้วก็ grooving grooving ก็คือสัดส่วนนะครับที่ใช้พร้อมกันนะครับอ้าวมาเข้าเรื่องกันการฝึกซ้อมหรือเล่นเป็นวงสำหรับดนตรีสักวงหนึ่งอาจจะมีแค่หนึ่งชิ้นก็คือเล่นอะคูสติกแล้วก็เก่งเลยนะสามารถสร้าง groove ส่วนตัวสร้างจังหวะ percussion ได้ส่วนตัวเคาะอะไรให้จังหวะเองนัดที่แม่นยำกับหรือสองชิ้นขึ้นไปเอานะตั้งแต่หนึ่งชิ้นเนี่ยเราไม่นับหนึ่งชิ้นเนี่ยเราไม่พูดละเพราะเราจะพูดถึงคนที่อยากจะมีเพื่อนๆสมาชิกคนอื่นครับ อันดับหนึ่งเลยคือความเข้าใจของ beat นับในเพลง ที่คงตัวเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะมันคุณจะแผ่วๆคุณจะเล่นนุ่มๆในช่วงหนึ่งเพลงนั้น beat นับ หรือ timing ของมันเนี่ยจะต้องปักปักปักอยู่ในหูเท่ากัน เพราะฉะนั้นความสำคัญอันดับแรกคือตกลงหรือมี commitment ร่วมกัน ว่าจะใช้ beat นับที่เท่านี้ มือกลองและมือเบส และมือทุกมือในวงสมมติมี สาม ชิ้นขึ้นไปกีตาร์เบสกลอง มือกลองจะต้องทำการบ้าน beat ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบเนี่ยเป็นคนให้เคาะให้จังหวะเพื่อนๆ จะต้องแม่นแล้วก็จดจำ timing นะครับ หลายคนจึงมี นะ metronome เล็กๆส่วนตัวนะครับ จำได้ว่าเพลงนี้สมมติว่าเพลงอะไรทมซานเงี้ย beat อยู่ที่เท่าไหร่อ๋อเขาจำได้เขากดเลยฟังปั๊บอ๋อมันต้องนับขึ้นประมาณนี้ แล้วมือกลองจะต้องเป็นคนรักษาระยะ ไม่ว่าคุณจะสนุกแค่ไหน หรือจะรู้สึกเศร้าๆแผ่วเบาอารมณ์แค่ไหน beat นับจะต้องเท่ากันก่อน นะครับ นี่คือข้อแรกอย่างเช่น คุณต้องการอ่ะเพลงนี้ อ่ะ นะครับ ประมาณนี้ฮะ one two three four ทีนี้แหละ มือกลองมือเบสจะต้องรักษา เขาเรียกอะไร สมดุลของเสียงที่เกาะกันไป เช่น กลองเนี่ยถูกตั้งให้กระเดื่องเป็นเสียงโด เสียงหนึ่งนะจะเอาโดหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ใครจะชอบเสียงกลองที่มีโทนเสียงสูงหรือเสียงทุ้มนะ เสียงหนึ่งกับเสียงห้า ตึกโป๊ะหรือหนึ่งกับสี่ มันก็คือหนึ่งกับห้านะฮะตึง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 มันต้องต้องเป็นตึกโป๊ะตึงเตอตึงโต๊ะเพราะว่าเสียงเบสที่ใช้เล่นคือเสียงหนึ่งกับเสียงห้าเป็นหลักในเพลงทั่วไปจังหวะโซนจังหวะความเร็วไม่มากนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นซะเกือบทั้งหมดทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นกลองจึงถูกตั้งให้มีการเกาะเสียง ไปกับเสียงหนึ่งกับเสียงห้าของเบสซึ่งเป็น อย่างสมมติว่าเป็นซันตาน่า นะ เสียงกระเดื่องจึงไม่แปลกใจที่ต้องเป็นตึกโป๊ะตึกโป๊ะ เห็นไหมครับนี่คือ หลักคิด น่าจะเป็นทฤษฎีด้วยซ้ำละ สำหรับการประกอบวง ให้เข้ากันเล่นกันตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปไม่นับเล่นคนเดียวนะเพราะเล่นคนเดียวนะมันต้องเก่งแล้วต้องสร้างทุกอย่างจากตรงนี้ให้รวมอยู่ในตัวคนเดียวให้ได้อย่างเช่นเล่นกีตาร์อะคูสติกในแนว โชว์เลยนะฮะเก่งๆกาจเลยมี percussion ในตัวเคาะอะไร slap strumming อะไรทุกอย่างนะครับ ข้อที่สองเนี่ยหลังจากร่วม beat นับร่วมกันแล้วเนี่ยข้อที่สองคือ เบสกับกลองคุณจะต้องเช็คกันก่อนเลยปึ่งโป๊ะปึกโป๊ะปึกกลองตั้งเสียงดีหรือยัง อยู่ในโซนกระเดื่อง snare เป็นหนึ่งห้าหนึ่งห้าหรือยัง หนึ่งห้านี้ไม่ได้ไม่จำเป็นว่าคุณต้องไปเทียบกับเสียงโดนะ ผมเห็น ไม่ได้เห็นแล้วทุกครั้งที่ ได้สัมผัสกับเรื่องพวกนี้นะถ้ามันไม่เข้ากันแบบแรกเช็คกลองก่อนเลยฮะมันตึกโป๊ะตึกเพราะเบสส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็น หรือเป็นอย่าง Hotel California มันก็หนึ่งห้าตลอดละ นะ นะ นี่คือสิ่งที่เราไม่มีใครมาบอกเราแล้วเราก็ไม่รู้มาก่อน เพราะหลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกเครื่องดนตรีของตัวเองไป จนวันหนึ่งพออยากจะรวมวงกับเขาเมื่อไงมันเล่นไม่เป็นวงรวมวงแต่เล่นไม่เป็นวง นะครับต่อให้มืออาชีพนะถ้าไม่ยึดโยงตามหลักเหล่านี้นะฮะ คุณก็จะมีความปัญหาแล้วก็วงแตกกันมาเยอะอย่างเช่นเอากูแกะแม่นมึงแกะไม่แม่นกูแกะถูกมึงแกะไม่ถูกไอ้พวกนี้ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะ มาเช็คกัน step ง่ายๆแล้วเปิดใจเข้าหาความเป็นวงก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะเลยแค่เบสกับกลองเดินไปเรื่อยๆมี dynamic ที่ดีห้อง A ท่อน A ท่อน B ท่อน hook ท่อนท่อนโหมรักษา beat timing การนับให้ดีร่วมกัน ความสั้นยาวของตัวเบสเนี่ย นี่ผมพูดถึงเรื่องข้อที่สองนะความสั้นยาวของตัวเบส คุณจะต้องแม่นโน้ตด้วยตึงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึง คุณจะต้องรักษาโน้ต ความยาวสั้นยาวของโน้ตนี้ให้อยู่ถูกต้องในสัดส่วนของจังหวะ grooving ที่คุณเลือกอย่างเช่นคุณเลือกช้าๆเลือก soul เลือกดิสโก้เลือก ร็อกเลือก slow rock เลือกหกส่วนแปดเลือกสามส่วนสี่เลือกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโน้ตที่ต้องใช้นะคุณจะต้องศึกษาในส่วนตัวนะครับในเบสนะฮะอย่างเป็น นะ อย่าเล่นไม่ถูกเป็น นะครับโน้ตสัดส่วนตรงนี้มันจะช่วยให้วงคุณ แค่สองชิ้นที่กำลังซ้อมกันอยู่นะมันกระชับและแม่นปึ๊กเลยถ้าคุณสามารถยืนพื้นเบสกับกลองได้แม่นจังหวะสัดส่วน timing ของโน้ตตัวทุกตัวที่ต้องรับผิดชอบของของตัวเองทั้งกลองกลองเขาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วรักษา beat แล้วก็ dynamic ให้ดีนะฮะอย่างทรงเนี่ยเน้นตัวนับโต๊ะตึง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 ตึงตึงอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลให้วงคุณมีความกระชับขึ้นนี่คือความเป็นมืออาชีพที่แทบไม่มีใครมาบอกคุณนะครับ นะครับนี่คือสองข้อเองนะฮะหนึ่งความไวในการนับร่วมกันหูทุกคนอยู่ใน beat เดียวกันนะครับข้อที่สองคือเบสกับกลองสามารถยืนพื้นให้เป็น background เป็นกำแพงที่แน่นแข็งปกอยู่ข้างหลังนะครับนะครับอ้าวมาถึงข้อที่สาม ข้อที่สามนี่คือการรวมผสม ในเรื่อง grooving หรือสัดส่วน ในเรื่องของห้องคอร์ดอะไรต่างๆที่แม่นยำ แล้วรวมไปจนถึงเครื่องดนตรีที่ต้องให้จังหวะ รายละเอียดในเพลงอย่างเช่นพวกตีคอร์ด นะครับ One two three four one two three four อย่างเงี้ยนะ one two three four one two three four one two three four อะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนพวกนี้คือการ strumming หรือการเล่นคอร์ดกีตาร์ คนที่สามารถเล่นสามชิ้นได้แล้วเล่นเพลงป๊อปเล่นเพลงทั่วไปเล่นเพลงโซลเล่นอะไรได้ ส่วนนี้ต้องเก่งมากๆนะไม่ใช่ว่ามือกีตาร์จะต้องมาจ้องโซโล่อย่างเดียวถึงจะทำให้ความเป็นวงดูดีนะครับ ป๊อก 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 เบสกลองแน่นแล้วมีตัวนี้เสริมเข้าไปให้แน่นขึ้นไปอีก วงไม่ต้องใช้เครื่องดนตรีเยอะ สามชิ้นคุณก็เล่นได้ทั้ง แทบจะทั้งหมดเลยที่คุณอยากจะเล่นเล่นเพื่อชีวิตก็ได้เพราะผมทำมาแล้วนะฮะ เล่นเพื่อชีวิตก็ได้เล่นล็อกก็ได้เล่นโซนอะไรก็ได้เพราะว่าเบสกับกลองนะมันยืนพื้นจนแน่นเป็นกำแพงไม่เชื่อคุณลองไปฟังเพลงดูดีๆนะ ในช่วงจังหวะร้องจังหวะที่ไม่มีโหมไม่มีอะไรนะ ตัดเสียงกีตาร์ออกตัดเสียงคีย์บอร์ดออกตัดเสียงอะไรอย่างอื่นออกมีแค่มีเบสกับกลองอ่ะบนภาค วี เอ ที่แน่นๆนะครับ แล้วร้องประสานนะเสียงหนึ่งเสียงสองเสียงสามไมค์จ่อปากทุกคนในทีมในวงใครยังไม่มาถึงตรงนี้ยังไม่เคยมาฝึกตรงนี้นะครับ ฟังประโยคที่ผมพูดให้ดีๆแค่มีเสียงกลองตึกโป๊ะเว เว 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 ร็อกยูประสานกันทั้งวงอย่างวงควีนนะแค่มีกลองบึงมันเป็นเพลงแล้วนะครับ เห็นไหมเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในวงเนี่ยอย่าให้ขาดเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดต่อละก็แค่นี้เองเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่คุณจะต้องมีความสามารถในระดับที่สามารถเล่นดนตรีชิ้นของคุณและสามารถร้องเพลงเองได้ อย่างวงที่ผมเล่นน่ะมือเบสร้องเพลงนะครับขนาดเพื่อชีวิตก็ยังร้องนะฮะ นะคนจนผู้ยิ่งใหญ่ตึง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 อะไรเงี้ยแกร้องด้วยเล่นด้วยนะ นะเพราะวงผมไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดนตรีเยอะนะสามสี่ชิ้นนี่ก็พอแล้วนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยผมยืนยันได้เห็นว่าเราทำแค่ ปรุงอาหารสำหรับคนพื้นเพ ผมไม่ไม่ปรุงอาหารจนแบบเป็นพาสต้าแล้วมาขายคนพื้นเพนะเขาคงไม่กินเขาคงจะกินแค่ เนื้อย่างไก่ย่าง ตำผักอะไรสักอย่างก็เนี่ยให้มันอร่อยทำแบบนี้ให้อร่อยก็เท่านั้นเองนะครับในแนวคิดผมนะผมจะไม่เอาแบบโอ้โหแบบอาหารจากนอร์เวย์มาปรุงให้คนที่อยู่บนภูเขากินเขาคงไม่รู้จักนะแล้วคงไม่ซื้อผมกินง่ายๆดนตรีก็เหมือนกันนะครับถ้าคุณปรุงจนโอเวอร์เกินไปบางครั้งก็ ตลาดคุณก็จะเล็กลงนะครับเพื่ออยู่ได้เพื่อให้อยู่ได้นะครับไม่ได้อยู่ทำเพื่อให้เท่หรือ เจ๋งในสายตาของคนแค่แค่นี้เองไม่เอานะครับซึ่งแนวคิดนั้นก็เป็นของผมมานานแล้วนะครับไอ้ส่วนตัวนะถ้าคุณจะไปฝึกให้เก่งนะก็ไม่ใช่เรื่อง สาระสำคัญอะไรนะครับก็ไปมีเวลาคุณก็นั่งฝึกของคุณสิฮะอยากเก่งแค่ไหนก็ฝึกไปนะครับ เอาละนี่หนึ่งข้อหนึ่งนะ beat นับร่วมกันข้อสองกับ grooving ของแค่ส่วนสองตัวคือกลองกับกระเดื่องนะครับข้อสามก็คือการผสม beat นับผสม grooving ของจังหวะที่เลือกอย่างเช่นเล่นโซนเล่นล็อกเล่นเมทัลเล่นอะไรเนี่ย นะครับมาข้อที่สี่ การเว้นช่องว่างมิติ dimension ของวงที่เล่นพร้อมกันให้กับนักร้องและเสียงประสานคุณอย่าลืมว่าเราไม่ได้คิดว่าในวงเนี่ย นักร้องแค่เป็นแค่นักร้องนะครับ ในทางสากลก็ถือว่านักร้องคือ music instrument หนึ่งใน music instrument ที่สำคัญนะครับรวมไปจนถึงเสียงประสาน ผมยังจะไม่พูดถึงพวกคีย์บอร์ดนะเพราะวงผมไม่ใช้เลยอยู่แล้วนะไม่ใช้คีย์บอร์ดใช้กีตาร์ทำทุกอย่าง มีกีตาร์สองตัวบางทีก็มีโอกาสก็มีเล่นน้อยชิ้นลงนะครับ บางทีก็ถ้างานที่ไปเล่นมันไม่มีเขาไม่ต้องการเสียงดังมากแล้วก็ใช้ พวกคอมพิวเตอร์อะไรทดแทนไปนะครับ ข้อที่สี่ก็คือ dynamic ของการซ้อมการเล่นร่วมกันอย่างเช่น พวกนี้ในการสร้าง emotion ให้กับดนตรีที่คุณจะซ้อมร่วมกันหรือฝึกเล่นให้เป็นวงได้ดี การเว้นพื้นที่ก็คือการ fade down ลงก็คือเบาลง เพื่อให้ช่วงของท่อนร้องมันมีความเด่น ดนตรีมันจะไปอย่างนี้ถึงช่วงที่มันจะ hook มันจะดังขึ้นมานิดนึงแต่ beat ยังต้องคงตัวนะฮะแต่ความดังเบาของ dynamic พอ hook ผ่านเสร็จโหมขึ้นช่วงท่อนโซโล่ดนตรีมันก็จะมีความดังขึ้นนิดนึงคอร์ดเขิดเสียงกลองเสียงดังนะไม่ใช่เร็วขึ้นบางคนคิดว่าดังนี่คือต้องเร็วขึ้นนะหลายมือน้องๆใหม่ๆมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะพอบอกควบคุมให้มันมีความมันขึ้นมีความฮึกเหิมขึ้นกับควบคุม beat นับไม่ได้นะ เมื่อคุณดึงกระชับมันก็เหมือนโยโย่อะดึงให้บ้านมันหลังโยโย่แล้วก็ค่อยๆโยไหลตามไปจนกว่าจะกระชับเนี่ยช่วงเวลาเหล่านั้นคนฟังเขาก็จับความรู้สึกได้แล้วว่าดนตรีคุณเล่นแล้วมันหลวมแล้วมันไม่แน่น กลองเนี่ยต้องซ้อมอย่างดีนะ beat นี่จะต้องดีโต๊ะโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงตึงโต๊ะจะต้องมีหัวนะไปจะต้องตุ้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 งเท่ากันหมดไม่ใช่นะ ความง่ายของวลีและการเน้นน้ำหนัก accent ของแม้กระทั่งกีตาร์ของกลองของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันช่วยให้ทีมคุณมีหลักเกาะไปพร้อมกันเหมือนคุณเดินราวบันไดที่มันสายๆแล้วไม่มีไม่มีราวจับนะฮะมันก็เซกันไปหมดเนี่ยถ้ามีราวจับมันก็นิ่งกันไปนะครับ นั่นคือหน้าที่ของมือกลองที่จะต้องทำการบ้านส่วนตัวให้ดีนะฮะโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะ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 มันจะโต๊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 ะมันเท่ากันหมด การตีกลองดีใช้ quarter note เป็นตัวหลักโต๊ะตึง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 โต๊ะตรงตึงตึงตึงโต๊ะโต๊ะตึงอะไรพวกนี้นะฮะ คือผม ก็ ต้องปั้มกับมือกลองมาหลายคนแล้วนะสี่ห้าคนแล้วนะครับเรื่องพวกนี้นะถ้าคุยกันได้ถ้าคุยกันไม่ได้ผมก็จบนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราเก่งเนี่ยแต่ผมก็ตีได้นะครับกลอง ไม่ได้เก่งเท่ากับมือกลองแต่ว่าเข้าใจ สัดส่วนทางดนตรีเอาละกันง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้น เล่นถูกเล่นผิดเล่นหลุดไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเรื่องใหญ่คือพูดคุยและฟังซึ่งกันและกันได้ไหม เมื่อรายลงรายละเอียดลึกขึ้นวงหลายวงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะแต่ละคนมีอีโก้คิดว่ากูก็แกะมาดิกูก็กูเป็นมือกลองนะเว้ยมึงเป็นมือกีตาร์มึงจะมาคุยกับกูทำไมมึงตีกลองสู้กูไม่ได้หรอกแน่เป็นอย่างนั้น ไม่รู้อะแต่ผมทำเพลงแต่ผมทำเพลงได้แล้วกันนะ <laughs> ผมทำเพลงแต่งเพลงได้มาหลายสิบปีแล้วนะนะแล้วก็ เล่นเองบันทึกเองหมดคนเดียวนะ ทำ sound กลองทำเล่นเบสบันทึกเข้าไปเอง เล่นคีย์บอร์ดเองเล่นเปียโนเองเล่นกีตาร์เองโซโล่เองร้องเองอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมมี music ผมใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงให้ฟังกันนะครับนี่คือความเป็นวงในสัดส่วนของเมื่อเล่นมาถึงเพลง พอไปถึงท่อนโซโล่ท่อนอะไรต่างๆก็มี dynamic ตามนี้นะพอโซโล่เสร็จนะมันจะต้องมันอาจจะเป็นท่อนฮุกต่อหรืออาจจะแผ่วลงเลยก็ได้ fade down ลงเพื่อให้เสียงร้องมันเด่นขึ้น เสียงประสานทำหน้าที่ อะไรทำหน้าที่เนี่ยหลักง่ายๆในสี่ข้อนี้ข้อที่ห้าพูดเลยย้ำเลย อัตตาหรืออีโก้ส่วนตัวเมื่ออยากจะพูดคุยกันให้ละเอียดลึกซึ้งแล้วพัฒนาวงให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่วงไปซ้อมด้วยกันประจำในโรงเรียนมัธยมหรือวงที่เล่นอาชีพด้วยกันคือการยอมรับไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดแต่ทุกคน คิดหรือเอาความเก่งของส่วนตัวของตัวเองนั้นออกมาสนับสนุนให้วงมันเดินไปข้างหน้าอย่างสวยงาม ไม่ใช่เอาออกมาเพื่อเถียงกันว่ากูตีกลองมือเบสมึงอย่ามามึงอย่ามาสอนกูกูเล่นเบสมือเบสมือกลองมึงอย่ามาสอนกู อย่ามาแนะนำกูหรือมึงมึงมึงเป็นนักร้องมึงอย่ามาสอนกีตาร์นะว่ากีตาร์จะเล่นถูกหรือเล่นผิดไอ้ตรงเนี้ยช่อนเนี้ยคุณจะต้องรักษาสัดส่วนความลบของคุณให้ดีนะโซโล่เสร็จเสียงมันดังใช่ไหมคุณต้องเหยียบ distortion เดี๋ยว overdrive ให้ทัน มึงอย่ามาสอนกูมึงเป็นนักร้องอย่าคิดอย่างนั้นนะทุกคนคิดอย่างเดียวว่าเมื่อเกิดการพูดคุยในวงต้องการให้วงมันพัฒนาสู่ความเป็น professional อีกระดับฝากไว้ห้าข้อนี้สำหรับใครที่อยากเล่นดนตรีเป็นวง ตั้งแต่สองคนขึ้นไปแม้กระทั่งแค่ตีคอร์ดพร้อมกับข้อเข้าห้องก็ถือว่าหนึ่งวงแล้วนะครับ เล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่เรียกเป็นวงอาจจะเรียกว่าเป็นเป็น single show นะ <laughs> โชว์เดียวนะ เดี่ยวไมโครโฟนอะไรเงี้ยต้องมีไมโครโฟนแค่ตัวเดียวห้ามมีหลายตัวไม่งั้น ไม่มันไม่สนุกนะต้องเดี่ยวนะอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นห้าข้อที่ผมพูดมาจากนี้ ลองไปดูฮะว่าที่เรามีปัญหาและเคยเจอประสบการณ์มา ตรงกับที่ผมพูดข้อไหนบ้างแต่ผมเชื่อว่าตรงเกือบหมดแล้ว ครับเพราะ ผม เล่นเป็นวงในช่วงเวลาก็ตั้งแต่ก่อนโควิดมาจนถึงโควิด ซาไปแล้วเนี่ยนะก่อนหน้าโควิดอีกหลายปีนะ ผมเล่นเป็นวงทั้งเป็นวงแบบไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นวงเนี่ย ไม่ได้เล่นกลางคืนอาชีพนะแต่ไปเล่นงานอีเวนต์นะผมว่าเยอะนะ หลักเฉียดพันนะ เฉียดพันงาน แต่ไม่ใช่งานยิ่งใหญ่อะไร แต่เป็นงานที่เป็น privacy ซะมากกว่านะครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยากฟังก็ก็จะเชิญเราไปว่าจ้างเราไปนะครับ ก็เป็นซะอย่างนั้นนะ ไม่ได้เป็นว่าต้องงานเวทีใหญ่ระดับโอ้โหกาชาดจังหวัด แต่กาชาดงานเวทีระดับ ยี่สิบเมตรเราไปเล่นมาแล้วนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ที่มันเป็นมีเยอะเนี่ยเพราะว่าเขางานภายในนะครับ เป็น privacy privacy เป็น private party นะครับ ขอบคุณมากครับ ห้าข้อ